สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเด้อครับกินข้าวแลงกันครับ มื้อนี้ได้ <laughs> ซอยแซ่มาครับหรือว่าซกเล็กเนาะครับเนาะ ครับ ซื้อภัตตาหาร ยายตาครับผม ครับกินข้าวแลงนำกันครับผมครับ ผมมำลำเบิ่งเนาะ
ฟังแล้ว มันก็มาหอดอีก ได้จ่ออยู่โอ้ยยังไงเลยว่าแก
ครับ
นี่แหละมันก็บอก ไม่ได้ฟังเลยเอ้ยฟังนี่เลยอะไร เกี่ยววะ
มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับผม
เป็นหยังไปเลยไปเทคอะไรหรือว่ามึงไม่ไปวะ
ครับอยู่ข้างกันหลายคนครับผมข้างนอก เปิดเรื่องแน่แน่นอกครับผม บรรยากาศหลากหลาย ผมก็ เตรียมมาอยู่ถ้ามัน บ่อำลำพอนะ บีเนาะ มันต้องใส่อีกจักหน่อยเหมือนกันนะ
ได้มันเป็นอย่างหูโตเลยบอก
แต่ว่าทั้งเหลือทั้งพี่ทั้งน้องก็กินกันแล้วล่ะครับผมด้วยที่ผมนี่แหละยังบ่ทันกินนะครับนะ
เอาอยู่อ่ะ เงินโตตัวไปไหนเลย
ใส่บีจักหน่อยไข่นะ แกงก็ผักเหมือนกันนะ
เอาไปไหน
ครับผม เฮ็ดช่อง YouTube เนาะว่าแต่หัดเฮ็ด <laughs> ครับผม ก็จะ สร้างคอนเทนต์หยังดี ครับผม กินแกงกับผัก รสชาติหลากหลายกว่าเก่าครับผม เตรียมผักแกงถั่ว อุ้ยให้ผักมาบอกหลายเนาะหานยายตาเนาะ ครับผมผู้ใดอยู่ป่านเนาะผมก็อยู่หมู่ดีครับผมอ่านลาบยายตาครับผม ครับ แกมดูเบิ่งกันนะเป็นจังไดเนาะ
เอาตรงนี้ก็ได้
ปกติผม ก็บ่เคยเฮ็ดจังไดจักเทื่อเดะก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจังได ครับผม ครับดูครับว่า